สินธุ์เข้าสู่บริเวณมณฑลพิธีแล้ว พี่น้องชาวอำเภอยางตลาดครับ ดีใจไหมครับผู้ว่ามาแล้วครับ
เสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าครับ
ท่านภุชงค์โพธิกุฏไสยตั้งจังหวัดกาฬสินธุ์มาตั้งแต่มีผู้ว่ามา
คนกาฬสินธุ์
คนกาฬสินธุ์คนแรกครับที่ได้เป็นผู้ว่ากาฬสินธุ์ดีใจปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
นี่ครับท่านผู้ว่าให้เกียรติเดินทางไปทักทายพี่น้องชาวอำเภอยางตลาดของเรานะครับโอ้โห บรรยากาศของความเป็นกันเองครับพี่น้องผู้ว่าเป็นคนกาฬสินธุ์บ้านเฮาบ่เป็นคนอื่นใดสัมผัสไม่สัมผัสมือใดเด้อพี่น้องเด้อ
ชนะเลิศการประกวดกลองยาวประเพณีบุญคูณลานของอำเภอยางตลาดปี 2557 ที่ผ่านมานะครับ และที่สำคัญครับ
สมบูรณ์ครับ
ท่านวิรพล
ครับผม
ปีที่ผ่านมา
ว่า
พี่น้องอย่ากระพริบตา จะมีชุดที่สร้างความเซอร์ไพรส์สำหรับพี่น้องของเรา
ครับ
พอสมควร
มวยบรรยากาศมวลปานีกับผ้ากันยืนเสยแต่คือพวกตบมือน้ำในพี่น้อง
ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้คือพอบรรยากาศ40 ปีที่แล้วคุณหมอตอม
ครับซึ่งตอนนั้น
คนนี้คุณหมอตอมข้ามจังหวัดคนนี้
วาย ข้ามจังหวัดข้ามภูมิภาคไปอีกบ้านหนองขามบ่มาเก่งสำนั่นเด้
ครับ ครับ
ปีนี้
สร้างบรรยากาศครับท่านผู้เกียรติครับ เห็นรอยยิ้มของนางรำแต่ละท่านแล้วโอ้ยคือปอดคือทอดเพื่อนสมัยเป็นสาวเนาะ
สาวซาบ้านหนองขามสาวซาตำบลดอนสมบูรณ์แต่ละหมู่บ้านเอามาร่วมกันแต่ว่าสาวซาหน้าที่นี่พี่น้องหยออายุลงไปอีกประมาณจัก
ครับ โอ้ย
5 ปี5
นายอำเภอยางตลาด ในนามของคณะกรรมการจัดงาน และประชาชนชาวอำเภอยางตลาด รู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดที่ ผลิตผลทางการเกษตรผลิตผลทางการปศุสัตว์ตลอดจนกระทั่ง การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน การแข่งขันมวยชกกำนันผู้ใหญ่บ้าน การแสดงหมอลำ
วันนี้ท่านประธานสภาอบจ.ก็มาร่วมด้วยนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีแขกจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ท่านธนงรัตน์แสงวัฒนชัย ผู้ช่วยผู้ว่าการ และจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราได้นำมาขยายผลต่อกำหนดเป็นวิสัยทัศน์หรือคำขวัญของกาฬสินธุ์ว่ากาฬสินธุ์ถิ่นท่องเที่ยววิถีไทยอีสาน นะครับ แหล่งอาหารปลอดภัย แล้วก็ผ้าไหมแพรวาสู่สากล จังหวัดอื่นเนี่ยผมบ่ค่อยเห็นแล้ว เห็นอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์จัดมองหันมองนี้ เพราะฉะนั้นกาฬสินธุ์กำหนดว่าเป็นถิ่นท่องเที่ยววิถีไทยอีสาน เฮาต้องลื้อฟื้น
เพื่อชาวกาฬสินธุ์ท่านผู้ชมโพธิกุศลจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเอาเรื่องเอาชัยสักนิดหนึ่งให้บุญคูณลานของเรานั้นเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ยั่งยืนนาน ลั่นของครั้งที่หนึ่งใครปรบมือดังมากรวยมากครับพี่น้องครับ พลุตะไลพร้อมจริงๆยิ่งใหญ่อลังการ ท่านผู้มีเกียรติครับ งานเจือดมาหนาเวทีนะ ผมทั้งหนาปิวพัด วิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับการเรียนก็เด่น แล้วก็ศิลปวัฒนธรรมนั้นการแสดงก็ฝึกซ้อมให้ลูกๆของ วิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับการเรียนก็เด่น แล้วก็ศิลปวัฒนธรรมนั้นการแสดงก็ฝึกซ้อมให้ลูกๆของท่าน
ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีจากเทศบาลตำบลเขาพระนอนครับ ซึ่งก็โชว์มาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ หมอต้อมครับเชิญด้านบนเวทีหน่อยครับ ได้แน่นอน
ถูกต้องครับ เป็นชุดการแสดงที่หมอลำซิ่งเอาไปทำการแสดง
ถ้าเป็นไม่ใช้เลยเป็นอินทรีย์สูงกว่าปลอดสารอีกนะ บอกว่าอินทรีย์นะ ไม่ใช่อะไรแก้ปัญหา แมลงกินไหม มันหมูหรือมันเส้นหรือมันเนื้อ
พื้นที่ค่อนข้างที่จะมีความ สมบูรณ์ มีการทำนาดีและก็นาปรังนะครับปี
To welcome again in the President for the Kalasin Province and Chief of Yang Talat. Very nice in the season for that.
ไหมเรื่องไหมละเอียดเลย อันนี้คือสี เอามาสีปนกัน สีปนกัน
ในเขตอำเภอยางตลาดหรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับได้เข้ามา แวะชมนะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับใน
ข้าวจี่ร้อนๆค่ะ
หากินยากและประบาทนะ กินข้าวบาท กินข้าวบาท
ไปนั่งในใจได้ไหม โลกใหญ่ยังรอ พี่น้องคนงามก็ต้องยานดาบ
เป็นตำบลที่